กราบขอบพระคุณครับอาจารย์
กราบขอโอกาสครับพระอาจารย์เอ่อวันนี้ผมก็เอ่อเหมือนกับว่าเมื่อกี้ที่ฟังเพื่อนสาธมิกเอ่อเล่าอะไรบางอย่าง แล้วก็พระอาจารย์ตอบคำถามเมื่อกี้ผมก็รู้สึกว่าเออก็เลยว่าอยากจะขอส่งสภาวะผมเพิ่มเติมที่พบเจอมาแล้วกันครับ คือเหมือนกับว่าช่วงอาทิตย์เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ฝึกปฏิบัติกับพระอาจารย์แบบเรื่อยๆปกติครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าอาทิตย์เนี้ย ยังไงดีล่ะเหมือนรู้สึกว่าเหมือนตัวผมเองอะได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ครับพระอาจารย์ เหมือนเฟิร์มแวร์มันถูกอัปเดตแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่า ฐานเวทนาของเรามันชัดแล้วมันรุนแรงขึ้นเนี่ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราอะเริ่มสัมผัสถึงความนิ่งที่มากขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าช่วงอย่างเมื่อคืนเนี่ยครับพระอาจารย์ที่ปฏิบัติกับพระอาจารย์เนี่ย ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบตัวเราแบบมันคุมยากมากเลยครับเหมือนแบบมันหมุนมันติ้วมันแบบมันคอมันเงยมันแบบหงายหน้าหน้าหงายอะไรครับแต่เราก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติแต่ว่าพอดี ที่ที่ปล่อยไปเพราะว่าไม่มีญาติโยมอยู่ <laughs> ก็เลยกล้าที่จะปล่อยตัวไปไปบ้างครับแต่ก็ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ที่เรารู้สึกว่า มันแปลกแบบบางอย่างก็ อย่างเช่นว่าเมื่อคืนอย่างเงี้ยครับมันจะเจอตัวสภาวะที่แบบว่าเหมือนกับ เหมือนกับว่ามันมีอะไรที่แบบอยู่ตรงตรงกลางอกเราเนี่ยครับมันเหมือนจะเป็นเป็นก้อนเป็นอะไรสักอย่างเหมือนเป็นมวลพลังงานแต่ว่าแบบพอเรานั่งไปปุ๊บมันเหมือนมันจะลอยมันจะดันขึ้นตลอดเลย อยู่หลายครั้งเลยครับพระอาจารย์ไอ้ตรงเนี้ยมันคือ เอ่อสภาวะอะไรหรือว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นสภาวะภายในนั่นเองนะ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานต่างๆเนี่ยมันจะผุดจากตรงนี้ทั้งสิ้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตเราเริ่มนิ่งขึ้นละเอียดขึ้นนะ การรับรู้มันก็จะค่อยๆเฉียบคมขึ้นนะ หลักเดียวกันไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นตั้งหลัก รักษาใจให้ตั้งมั่น แค่รู้แค่รู้สึก สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้สึก ไม่ติดข้องอยู่ ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งปวงในโลกเนี่ย อันนี้คือเคล็ดวิชาที่คือใช้ได้ตลอดรอดสายเลยนะ ค่อยๆฝึกไป
แล้วก็ผมรู้สึกว่าตอนช่วงที่ระหว่างเอ่อระหว่างช่วงการฝึกเดินปฏิบัติเนี่ยครับ รู้สึกว่าสามารถเข้าถึงสภาวะที่ที่เริ่มละเอียดขึ้นแล้วเราก็สามารถรู้สึกว่าที่จะ เอ่อพอเข้าถึงเอ่อตั้งแต่โล่งโปร่งเบาสบายขึ้นไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าจิตเรานิ่งมากๆแล้วก็พอเวลามีเพราะเราทำงานตอนเป็นฆราวาสเราทำงานเกี่ยวกับทางด้านเพลงทางด้านอะไรเงี้ยพระอาจารย์แล้วเราก็ต้องฟังเพลงเยอะเพื่อที่จะพัฒนา ต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้พอเหมือนแบบกับว่ามันก็จะมีเพลงผุดขึ้นมาอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแต่เราก็รู้สึกว่าเหมือนกับเพลงอ่ะมันผุดออกมาตรงหน้าเราแต่เราก็คือเรารับรู้กับมันพอเราทิ้งมันมันก็หายไป แล้วมันก็คือนิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยครับจนพระอาจารย์เรียกกลับเข้า ก่อนที่จะเข้าสู่การนั่งอะฮะ มันก็ถอยกลับมาตามปกติ ผมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ Amazing เหมือนกัน <laughs> ที่รู้สึกว่าไม่นึกว่าตัวเองจะนิ่งได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าครับ
การ การที่เราเข้าถึงสภาวะได้ดีแม้ในขณะเดินเคลื่อนไหวเนี่ยอันนี้ดีมากเลยเพราะว่า ผลก็คือมันจะทำให้เราอยู่กับสภาวะได้ต่อเนื่องทั้งวันเลยนะ สมาธิที่เกิดจากการเคลื่อนไหวจากการเดินเนี่ยจะทรงตัวได้ดีแล้ว ถ้าพลิกเป็นวิปัสสนาญาณในขณะเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็จะเข้าใจอีกสภาวะได้มากนั่นเองนะแล้วผลจากการที่เดินทรงตัวในสภาวะได้ดีเวลานั่งจะเข้าถึงสภาวะที่ลึกซึ้งได้อีกมากนั่นเองนะ การที่เดินจนเข้าถึงระดับความโล่งเบาได้เนี่ยอันเนี้ยคือจิตจะทรงตัวได้ดีมากเลยนะให้รักษาไว้และเพียรต่อไป เริ่มรับรู้กระแสธรรมอารมณ์ได้แล้วนั่นเองนะเวลาโล่งมากๆเนี่ยมันจะเป็นกระแสผุดขึ้นมาเนี่ยแหละนะ จิตตสังขารมันก็ผุดตรงนี้เช่นกันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมานะเราจะรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เราไปเสพไว้อะไรก็ตามเนี่ยมันไปฝังอยู่ในใจต่อใจทั้งหมดเลยถึงเวลาชำระนี่ก็ต้องก็ต้องมาชำระกันหมดนั่นเองนะมันผุดออกมาแต่ด้วยความที่เรามีกำลังมีสติดีนะเราก็จะแค่รู้สึกได้แค่รู้สึกได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่กำลังเราถดปุ๊บเราจะเริ่มไหลเข้าไปกับมันได้ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะแต่ให้รู้เลยว่าเราจะเริ่มเข้าใจเลยว่า โอ้ไอสิ่งที่เราเข้าไปเสพนี่มันไม่สูญเปล่านะ นะรสที่เราเสพแป๊บนึงเนี่ย ชั่วแวบเดียววับแป๊บเดียวมันหายไปแต่มันเข้าไปฝังอยู่ในจิตในใจของเรา รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆเนี่ยที่เราเสพมันวับเดียวรสชั่วแป๊บเดียวที่มันหายไป นะแต่มันวาบเข้าไปฝังอยู่ในจิตในใจหมักหมมเป็นอาสวะเป็นอนุสัยที่นอนเนื่องอยู่ข้างใน นะเรียกว่ามันพอกอยู่ข้างในเลยเวลามาฝึกมาปฏิบัติมาชำระออกมาเกาออกนี่จะรู้เลยโอ้โหมันเป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆชำระออกนั่นเองแล้วเราจะเริ่ม เห็นคุณค่าของการ สำรวมอินทรีย์มากขึ้น นั่นเองคือไม่ปล่อยใจแล้วไม่ไปสำรวมไม่ไปสัมผัสอะไรมากแล้วนะ ผู้ที่ปฏิบัติที่เข้าสู่วิถีเนี่ยก็จะ เป็นไปเพื่อการหลุดออกคลายออกนั่นแหละไม่อยากที่จะย้อนกลับไปสัมผัสโลกอีกนะ เมื่อใดที่อยากจะไปสัมผัสโลกอีกก็เหมือนเรื่องที่ยกมาพิสูจน์ที่ว่าหมุนกลับไปผิดนะ ออกจากป่าแล้วยังกลับเข้าไปอยู่ในป่าอีกนั่นเองเนี่ยออกจากกามคุณอารมณ์แล้วยังเวียนกลับไปอีกเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็จะติดกับดักนั่นเองนะผู้ที่ถอยออกมาแล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะถอยออกมา เราจะแจ่มแจ้งจุดนั้นนี่เราต้องบ่มตัวเองให้ได้ที่เลยถ้าเราผ่านจุดนั้นได้เราจะไม่คิดที่จะถอยกลับไปอีกเลย เพราะว่า วัฏฏะสงสารหรือโลกมันก็แค่นั้นแหละมันคือโคลนตมนะ ถามว่าถ้าโคลนตมหรือหลุมคูกอยู่ต่อหน้า เราขึ้นมาแล้วเราจะลงไปอีกไหม มีใครไหมอยากจะลงไปในหลุมคูกซ้ำอีก ไม่มีหรอก แต่ที่เราจมลงไปก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ขึ้นมาอย่างแท้จริงไง เรายังไม่เห็นว่าไอ้สิ่งที่เราติดข้องอยู่ในโลกเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของเปลือกตมมันยังเป็นเรื่องของหลุมคูกอยู่ มันยังไม่แจ่มแจ้งแก่ใจของเรานั่นเอง แล้วทำไงจะให้มันแจ่มแจ้งล่ะก็ต้องเพาะบ่มการปฏิบัตินั่นเข้าถึงสิ่งที่ละเอียดปาณีตเพิกสิ่งที่มันเป็นของหยาบออกไปจากใจ ให้เราได้จิตของเราเนี่ยให้จิตประภัสสรได้ชุ่มด้วยธรรมะอันบริสุทธิ์ได้เข้าถึงสิ่งที่มันเป็นความวิเวกเป็นความสงบระงับนะ เมื่อเข้าถึงสิ่งที่ปาณีตจริงๆเนี่ย ชุ่มเพาะบ่มได้ที่เนี่ยเราจะไม่อยากกลับไปจับไอ้สิ่งที่มันเป็นของร้อนของหนัก ของสกปรกต่างๆในโลกอีกเลยนั่นเองนะนั่นคือวิธีการนั่นเองนะ
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์ผมอยากจะถามว่าในเรื่องเวลาเราเอ่อช่วงเราปฏิบัติเนี่ยมันก็คือเราก็จะสามารถที่จะ หลุดออกไปได้ใช่ไหมครับหมายถึงว่าเหมือนกับว่า มันเหมือนกับการปฏิบัติของเราเนี่ยมันจะมีเอ่อแบตเตอรี่อยู่ใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าเราปฏิบัติไปถึงช่วงหนึ่งแล้วเหมือนกับแบตเตอรี่เราอ่อนหรือว่าแบตเตอรี่เราหมดอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถที่จะหลุดได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่า ใช่มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ ตัว รากเหง้าจริงๆมันมีอยู่คือสิ่งที่เรียกว่าวิบากกรรม วิบากกรรมนี่แหละคือตัวที่จะส่งให้ผลต่างๆถ้าช่วงใดที่กุศลธรรมให้ผลเนี่ยเราก็จะน้อมไปในการฝึกปฏิบัติมากเลยนะ แต่ถ้าช่วงใดวิบากอกุศลธรรมมันให้ผล นะบางทีมันไม่เอาเลยนะมันมันใจมันออกเลยหรือมันไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าอย่า ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท วันนี้เราอาจจะปฏิบัติได้ดีมีฉันทะมีศรัทธาในการปฏิบัติแต่เราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เราจะเตลิดเปิดเปิงไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ตราบใดที่คติของเรายังไม่แน่นอนไง พระเจ้าถึงตรัสไงกิจที่ควรทำที่สุดก็คือการรู้แจ้งอริยสัจสี่ ปิดอบายภูมิตัวเองให้ได้ก่อนมีคติแน่นอนก่อนนะ ตราบใดที่คติยังไม่แน่นอนยังปิดอบายภูมิให้ตัวเองไม่ได้นี่โอกาสวกวนมันเกิดขึ้นได้เสมอนะ ไม่งั้นพระองค์จะตรัสทำไมล่ะ ว่า ไฟที่กำลังไหม้อยู่บนศีรษะเนี่ย เธอจะทำอะไรก่อนนะ แน่นอนทุกคนก็ต้องรีบดับไฟนะ แต่พระองค์ตรัสว่าบัณฑิตจะพึงรีบรู้แจ้งอริยสัจสี่ ก่อนที่จะดับไฟในหัว ทำไมพระองค์ตรัสขนาดนั้นนะความเป็นความตายมันเกิดได้ทุกขณะจิตเลยนะเราก็ ถึงแม้เรายังไม่ตายเนี่ยเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีศรัทธาที่จะฝึกปฏิบัติตลอดเวลา บางทีเราจะหลุดโลกไปเลยก็ได้เมื่อใดที่วิบากกรรมต่างๆมันให้ผลเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีวิบากอะไรบ้างที่มันคอยรอเวลาให้ผลอยู่นั่นเอง มันจึงต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทอย่างแท้จริงนั่นเองนะ สมัยพุทธกาลเนี่ย ก็มี พระเถระท่านหนึ่งนะ ท่านก็เป็น ลูกเศรษฐีนะแล้วก็มีน้องอยู่ท่านหนึ่ง พี่น้องสองคนนะพอท่านได้มีโอกาสฟังธรรมนะ ในสำนักของพระศาสดาท่านก็เกิดศรัทธา เห็นโทษภัยในวัฏสงสาร ท่านก็จึงสละทางโลกออกบวช มอบทรัพย์สมบัติให้น้องหมดเลยนะ ท่านออกบวชแล้วท่านก็ไปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่หลายปีเลย ฝ่ายน้องก็มีครอบครัวนะ แต่งงานนะ อยู่มาวันหนึ่งนี่นะน้องสะใภ้ เกิดความโลภมากนะ คิดว่า ถ้าพระ พี่ชายนะนะ ท่าน สึกออกมานี่ทรัพย์สมบัติที่ได้รับก็จะต้องแบ่งครึ่งกัน น้องสะใภ้นะไม่ใช่น้องชายนะน้องสะใภ้เกิดความโลภ ก็จึงคิดว่าเนี่ย ถ้างั้นนี่นะ เราจ้างโจรเนี่ยนะ ปลงชีวิต พระพี่ชายดีกว่า เนี่ยจิตคนเรานี่มันหมุนไปผิดได้ขนาดนั้นเวลาเกิดไฟในใจความโลภความโกรธความหลงครอบงำเนี่ยบางทีมันสุดกู่ไปไกลเลยนะชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนเลย น้องสะใภ้ก็เลยจ้างโจรนะ ไป โจรมันก็เข้าไป ล้อมพระท่านนะ พระท่านบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่านะ ไม่ได้มีเครื่องป้องกันอะไรไม่ได้มีคนอะไรมาช่วย ท่านก็ถามว่าพวกท่านมาทำไมกัน พวกโจรมันล้อมได้แล้วนี่มันก็บอกว่าก็มาฆ่าท่านนั่นแหละ พระท่านก็กล่าวว่าจะมาฆ่าเราทำไมทรัพย์สมบัติเราก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่มี ผ้าสามผืนมีแค่นี้ ท่านจะมาฆ่าเราทำไม พวกโจรมันก็เลยเล่าให้ฟังว่าก็ น้องสะใภ้นะจ้าง ให้มาฆ่าท่านนั่นเองนะ ว่ากลัวว่าถ้าท่านสึกแล้วเนี่ยนะ ท่านก็ จะไปแบ่งทรัพย์สินคืนนั่นเองนะความโลภของคนนะ ท่านก็บอกว่าท่านไม่สึกหรอกโจรมันก็ไม่เชื่อนะ ก็จะฆ่าให้ตาย ท่านก็เลย พอต่อรองอะไรไม่ได้แล้วท่านก็ คิดว่าเนี่ยไม่รอดนะ ยังไงเขาก็ต้องเอาชีวิตเราแล้ว แต่ท่านไม่ได้กลัวตายท่านไม่ได้ห่วงชีวิตหรอก แต่ท่านมีความรู้สึกว่า เรายังไม่สามารถทำกิจ ที่ควรเข้าถึงให้บรรลุธรรมได้เรายังเป็นปุถุชนอยู่นะเรายังไม่บรรลุธรรมเลยนะ ธรรมดาผู้ที่ตายในขณะที่เป็นปุถุชน คติไม่แน่นอนนะ พระองค์อุปมาเหมือนเราโยน ไม้ขึ้นไปกลางอากาศ มันจะออกหัวออกก้อยก็ได้มันไม่แน่นอนคติของปุถุชนนะ ถ้าเราตายซะขณะที่เราเป็นปุถุชนนี่ คติไม่แน่นอนเราจะไปไหนก็ไม่รู้นะ แล้วเมื่อไหร่เราจะมีโอกาสพบพระพุทธศาสนาเช่นนี้อีกเพื่อจบเรื่องราว เพราะการเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากเย็นแสนเข็ญ การเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนายิ่งเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ท่านก็สังเวชใจว่าเรายังเป็นปุถุชนอยู่ ต่อรองยังไงเขาก็ไม่ฟังนะ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะ ท่านก็เห็นหินอยู่ทั้งล่างเอาหินเนี่ย ทุบขาตัวเองทั้งสองข้างจนแหลกอะ คิดดูต้องกำลังใจขนาดไหนเจ็บปวดทุกข์ทรมานขนาดไหน เราเป็นแผลนิดเดียวเราก็เจ็บแล้วท่านทุบขาทั้งสองข้างจนกระดูกแหลก ขาหักทั้งสองข้าง ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยทุบขาต่อหน้าต่อตาเงี้ยเลือดโชกเลยนะ พอท่านทำอย่างนั้นแล้วก็บอกเนี่ย เนี่ยพวกท่านดูสิเนี่ย เราขาหักแหลกนี่ทั้งสองข้าง เจ็บปวดอย่างยิ่งเนี่ยมันไปไหนไม่ได้แล้วนะ ขอเถอะ ขอให้เราได้มีชีวิตอีกคืนหนึ่งเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมเถอะ เราไม่อยากตายตอนเป็นปุถุชน เพราะว่าถ้าเราตายตอนนี้เนี่ยคติไม่แน่นอน เมื่อไหร่เราจะมีโอกาสพบพระพุทธศาสนาอีกนะ ขอเถอะ ขอให้เราบำเพ็ญสมณธรรม แม้ในช่วงวาระสุดท้ายเถอะ พวกโจรมันเห็นอย่างนั้นมันก็เลยถอยออกไปล้อมอยู่ด้านนอก ท่านก็ทุกข์ทรมานมากนะขาหักสองข้างอ่ะ คิดดูดิทุกเวทนาแสนหัสต่างนั้นอ่ะ แต่ท่านก็ ใช้ขันติอดทนอดกลั้นพิจารณาไปเนี่ย คนที่ทำได้ขนาดนั้นเนี่ย มีไหมอะไรในชีวิตไม่มีแล้ว ไม่มีความกลัวตายไม่มีอะไรแล้วเพียงแต่ว่า ไม่อยากจะตายเปล่า ไม่อยากจะตายในแบบเป็นปุถุชนนั่นเอง ท่านก็บำเพ็ญสมณธรรมไปนะ จิตที่สิ้นอะไรในตัณหาเนี่ยหมดอะไรในโลกทั้งปวงแล้วเนี่ยไม่อะไรกับอะไรแล้วเนี่ย จิตก็คลายออกหลุดออกท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ณขณะนั้น ขณะที่เสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสขณะนั้น แล้วก็ปรินิพพาน ปรินิพพานละสังขารในขณะนั้นเลยเพราะว่าทุกขเวทนาหนักมากนะ ท่านทั้งหลายว่าท่านตัดสินใจถูกไหมล่ะ จบกิจได้อะ เจ็บปวดขนาดนั้นลงทุนขนาดนั้น ตอนที่ทุบนี่ จะรู้ได้ไงว่าโจรจะฟังใช่ไหม แต่จิตใจของท่านนั่นแหละความผู้ที่ละอะไรแล้วหมดอะไรในชีวิตแล้วนะ ผลสุดท้ายคือท่านก็บรรลุธรรมแล้วก็หลุดพ้นแล้วก็ปณิพานในขณะนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราให้พิจารณาตัวเราเองให้ดีนะ ตอนนี้ เรายังมีลมหายใจอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีโอกาสพบพระพุทธศาสนาอยู่ ยังมีศรัทธาที่จะฟังธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ ซึ่งโอกาสตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับเราไปอีก เมื่อไหร่ พ้นวันนี้เราจะตายลงไปก็ได้ หรือว่าเราจะไม่มีศรัทธาแล้วก็ได้ ท่านทั้งหลายว่าจะมีกิจอันใดสำคัญกว่าสิ่งที่อยู่ต่อหน้าตรงนี้ของเรา เพราะฉะนั้นก็พิจารณาการเตือนตนเองให้ดีนะกระแสของโลกเนี่ยมันดึงเราอยู่เสมออยู่แล้วนะ แต่ถ้าเรามีความเข้มแข็งพอ เห็นโทษภัยในวัฏสงสารเห็นคุณค่าของการที่เราได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยากนะ ตอนนี้เรามีโอกาสแล้วถ้าเราไม่รับโอกาสนี้ไว้ ไม่ทำให้มันเต็มที่นะ เมื่อใดที่โอกาสมาหลุดลอยไป เราก็ไม่รู้หรอกเมื่อไหร่มันจะเวียนอีก คนที่เขาต่อคิวมาเป็นมนุษย์เนี่ย ยาวจนสุดขอบจักรวาลซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยจิตวิญญาณที่รอการเกิดมาเป็นมนุษย์น่ะ มากมายมหาศาลนับประมาณไม่ได้นะ ยังไม่ต้องคุยกันว่าจะเป็นมนุษย์ในยุคที่พบพระพุทธศาสนาเลย ถ้าเราพลาดรอบนี้แล้วเนี่ยเราต้องไปต่อคิวอีกนานขนาดไหนหรอ มันเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้เลยนั่นแหละ เพราะให้เห็นคุณค่าของปัจจุบัน มันไม่มีกิจอันใดสำคัญกว่านี้หรอก มันไม่มีโอกาสอันใดที่จะสำคัญกว่าโอกาสเช่นนี้หรอกนะ ตั้งใจกันให้ดีนะ เอาล่ะก็จะได้นำพาท่านสาธุชนพุทธบริษัท ได้เรียนรู้ฝึกหัดการปฏิบัติธรรม กันตามสมควรแก่เวลา ก็เริ่มต้นด้วยการยืนก่อน